ตามไม่ได้นะคะ FC ถ้าไปอเมริกาแอดตามไม่ไหวนะคะ
ตัวเนี้ยอย่าจับแบบนี้ให้จับ
เดี๋ยวไปเจอคนไทยในนิวยอร์กแทน
ไปนิวยอร์กนะคะแอดตามไม่ไหวนะคะไม่ต้องให้ตังค์แอดมาตาม
นะครับคนที่ดู นินจานิวชิวยัง มีเวลาอีก8 วัน แต่ละวันก็มีหลายพิธีวันนี้ยกขึ้นเสาก่อน
เขาบอกว่าวันสุดท้ายวันที่ออกเกสนุก
สนุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่าเสียดายไม่อยู่
คุณทิมจะกลับมาไหมคะ9 วัน
ไปนิวยอร์กแล้ว
ไประยองจริงดิ
นิวยอร์กแล้ว
เดี๋ยวเราไประยองกันทุกคน
นิวยอร์ก อเมริกาไปอเมริกา
ไปอเมริกา ตามไม่ได้นะคะ FC ถ้าไปอเมริกาแอดตามไม่ไหวนะคะ
ตัวเนี้ยอย่าจับแบบนี้ให้จับ
เดี๋ยวไปเจอคนไทยในนิวยอร์กแทน
ไปนิวยอร์กนะคะแอดตามไม่ไหวนะคะไม่ต้องให้ตังค์แอดมาตาม คุณทิมจะไปนิวยอร์กค่ะนะคะ อย่าไปนานนะคะพ่อส้ม FC บอกพ่อส้มคะ
ขอให้ช่างภาพไปแป๊บหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
มาค่ะ มุดมาค่ะ มุดมาข้างๆแม่ก็ได้พี่
นี่เลยจ้ะ
นี่ค่ะมุดนี่เลยค่ะ
การหายใจอยู่นะพี่บอย
โอเค
โอเค
FC บอกว่าอย่าไปนานนะคะพี่ทีม
ครับ นิวยอร์กกับบอสตันถ้ามีใครฟังอยู่แล้วทำงานอยู่ที่นิวยอร์กกับบอสตันเดี๋ยวขึ้นตารางไว้ให้ว่าไปที่ไหนแล้วเดี๋ยวจะได้ไปถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็มีอะไรที่อยากจะให้เข้าสภากับคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นบ้างเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อกับกงสุลหรือเรื่องเกี่ยวกับแรงงานเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็จะได้ทำงานเพื่อคนไทยทั่วโลกครับ
ขอบคุณค่ะฝากนะคะฝากคนที่อยู่นิวยอร์กฝากคนที่อยู่ บอสตันนะคะว่าพี่ทิมจะไปใครมีอะไรจะให้ช่วยเหลืออะไรก็อย่าลืมนะคะเจอคุณทิมได้เดี๋ยวจะบอกหมายกำหนดการเมื่อไปถึงนิวยอร์กแล้วนะคะ สาธุพี่ทีมสาธุ พี่ทีมสาธุเร็วแม่ พี่ทีมสาธุแม่เขาสาธุแล้วเนี่ย ได้เหรอพี่เมย์ วางอ่ะวางอ่ะวาง ปล่อยเชือกปล่อยเชือก ปล่อยเชือกปล่อยเชือก ดึงเชือกมาดึงเชือกเข้ามา ปล่อยเชือกมาปล่อยเชือกมาปล่อยเชือกมา ปล่อยมาเลยค่ะ
ลำเลียงเชือกเข้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ วางวาง